สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นุ้ยมากับโจทย์ภาษาอังกฤษค่ะ และถ้าน้องๆเห็นโจทย์ข้อนี้นะคะ จะรู้ได้เลยว่าเทคนิคในการทำนะคะ ไม่ต้องอ่านทั้งประโยคมันง่ายนิดเดียวเนาะคือ keyword นะคะของข้อนี้มันคือคำว่า of ค่ะคำว่า of นะคะก็ all of เนี่ยนะคะ เห็นคำว่า of ปุ๊บนะคะจำไว้เลย of เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคำประเภทบุพบทนะคะ ก็คือคำเชื่อมนั่นเองใช่ไหมคะคำเชื่อมบุพบทอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบ in on at อะไรพวกนี้เนาะ เรียกว่าเป็นคำเชื่อมหรือบุพบทนะคะจำนะคะ ถ้าบุพบทเนี่ยมันบวกด้วยสรรพนามเนาะ มันจะเป็นสรรพนามที่อยู่ในรูปของกรรมค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะใช้ all of we อย่างเงี้ยไม่ได้ จะต้องเป็น all of us เพราะว่า us นะคะเป็นกรรมของ we สองตัวนี้นะคะ we กับ us เนี่ยมันแปลว่าพวกเราเหมือนกัน แต่ว่า we เนี่ยเป็นประธานนะคะ us มันจะเป็นกรรม และหลังบุพบทเราจะใช้สรรพนามในรูปของกรรม ดังนั้นก็ได้เป็น all of us นั่นเองค่ะนะคะ และตัวที่ท็อปฮิตอีกอันนึงเหมือนกัน เราจะพูดว่า between you and me นะคะ จะสังเกตเห็นว่า between นะคะ ระหว่างเนี่ยก็เป็นคำที่อยู่ในประเภทบุพบทเช่นเดียวกับ of นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็น between you and me ไม่ใช่ between you and I นะคะ I เป็นประธานนะคะ ส่วน me เนี่ยมันก็แปลว่าฉันเหมือนกัน แต่ว่าเป็นกรรมค่ะ พี่หนุ่ยก็จะพูดว่า between you and me there is no difference ระหว่างคุณกับฉันมันไม่มีความแตกต่างค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่นุ้ยก็มาพูดถึงเรื่องของเทคนิคภาษาอังกฤษดีๆเนาะและถ้าเกิดเราอยากจะติดตามกันนะคะ สามารถที่จะแวะเข้ามาคุยกันได้เลยของพี่นุ้ยทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามโซเชียลมีเดียทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ จะลงท้ายด้วย nuienglish นะคะ อาจจะลงท้ายหรือขึ้นต้นก็ได้ เป็นคำว่า nuienglish N U I English นะคะ และพบกันได้ใหม่ค่ะกับพี่นุ้ยค่ะ บ๊ายบายค่ะ